แผงอะ เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ไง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 
หากูแล้วมาหากูแล้วเฮ้ยมาหากูแล้วยิงดิยิงดิยิงดิ เฮียเฮียเฮีย ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน เฮียเฮีย ถึกเหมือนกันนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมจะตาย
โดนแก๊สเหรอ
ผมเลือดออก ผมเลือดออกผมเลือดออกผมโดนตบ
เฮ้ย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 
ตายปะน่ะ
จะตายจะตายจะตาย เทรดได้เป้าเทรดได้เป้า
ไม่ได้ไม่ได้มาตามพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอเคไม่ไปไม่ไป เดี๋ยวกูวิ่งวิ่งไอ้นี่ยาวเอา กูจะมองไม่เห็นเอาเดี๋ยวเนี้ยจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
โอ้ยเฮีย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย
วิ่งโดดข้ามรั้วเอาโดดข้ามรั้วเอา
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ได้อยู่ได้อยู่
ไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมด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 แป๊บนึงแป๊บนึง ถึกจังวะ กระสุนกูเหลือ90แล้วเหี้ย ให้ยิงหัววะ
หมด ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวผมโยกให้เดี๋ยวผมโยกให้
โอเคโอเค เหลือ30แล้วกู
เจ็บ
ได้ป่ะได้ป่ะ ตายแล้วตายแล้วเอาให้ตายเอาให้ตายหมดแล้วกูหมดแล้วหมดแล้ว สวย สวยสวย
เฮ้ยสไน VS VS VS
เก็บดิ เก็บดิเฮ้ยเฮียจริงอะ
VS